นัดแม่ตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว แต่ตอนนี้แม่ยังไม่มาถึงเลยตั้งแต่คือเจอแม่แม่คือยังไม่หยุดพูดนะคะ
หาแล้ว นี่
อุ้ยมันลื่นบาปถ้าเห็นว่าตอนในคลิปเดินไกลขนาดนี้คือเราไม่มา djpingping Hut Chu เขาสุกิม เห็นป้ายแล้วครับ อุ้ยโค้งเยอะมาก โอ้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  อ่าคนขับ เฮ้ยกลัวเบาๆเบาๆทางขึ้นเขา ขับเบาๆเหรอกงช้าๆมาถึงแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง djpingpinghutchu นะคะและ อี พี นี้นะคะเราก็พาเพื่อนมากินเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้เราพานักท่องเที่ยวต่างชาติล้วน แล้วก็ไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> ไปไปแล้วไปห้องน้ำแล้วทุกคนคือไม่ไหวเพราะว่านั่งมานานขับรถมาประมาณสามชั่วโมงครึ่ง เราออกจากกรุงเทพนะคะตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้เราจะมีไกด์นำทัวร์เรานัดไว้นะคะกับแม่ซึ่งเราบอกแม่ว่าเราออกมาถึงแล้วตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่ตอนนี้แม่ยังไม่มาถึงเลยคิดดูว่าแม่เลทขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันค่ะ
ตรงไหนเนาะ
นี่ค่ะเราเจอแม่แล้วนะคะบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะพาคนจีนมานะคะแม่ก็เลยแต่งตัวมาต้อนรับเหรอคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป
ของพระเจ้าที่อยู่ในเมืองใช่ไหม อ่าโอเคพอดี
อันนี้เป็น
พอดีพอดีพอดี
หลวงปู่สมชายถ้ามาวันนี้ก็คือมาไหว้เนี่ยหลวงปู่สมชายจะคือดังมาก
ควร อ่า แล้วก็เขาเป็นทีมงาน
มาถึงนะคะแม่ก็คือแบบ
นี่ เห็นไหม
เมาท์มอยมากเลยเรื่องพระ
เนี่ย ยอดครู
คุยเรื่องพระกันมาวัดก็เลยคุยเรื่องพระ
คือเรื่องพระ เอ่อพระอาจารย์จวน
เป็นไกด์ที่แบบว่าไม่ได้เรื่อง
ปิ๊งอาจจะมาช่วยแม่นี้อาจจะมาเป็นแบบเป็นไกด์มีฝรั่งมีจีนมีอะไรแล้วก็หลวงพ่อก็
อะไร โอ้ยพอ
พูดเลย
นี่ค่ะ
มา
มีการขายแหวนขายพลอยกันเกิดขึ้นบนรถไฟนะคะตั้งแต่คือเจอแม่แม่คือยังไม่หยุดพูดนะคะ
อ้วนเหรอ อ้วนเหรอ หาแล้ว นี่ปิ๊งดู
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถราง
ดู
โอ้ยหนูจะถ่ายคลิป
แม่จะขอแม่
โอ้ย อันนี้นะคะเราก็ทำการขึ้นรถรางหรือว่าเราจะเดินก็ได้ก็คือฝั่งนั้น
มันอ้วนมาก
โอ้แต่ละคน รถรางอันนี้ก็คือขึ้นมาตั้งแต่เด็กประมาณ โอ้สิบห้าปีขึ้นละนี่ก็จะเป็นสองฟาก ขึ้นแล้วก็ลง เราจะไปช้าๆไปแบบช้าๆนะคะ
แล้วเห็นแม่ไหมคะลูก
เห็นไม่เห็นแม่อยู่คนเดียว
ทำไมต้องเห็นแม่สิ
โอ้โหแม่อย่าเดี๋ยวรถมันหนัก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะ มาถึงแล้วนะคะข้างบนเขาก็จะมีถวายสังฆทานตรงนี้แล้วก็
เวลาแม่มาที่นี่แม่ก็จะต้อง
มา จุดธูป
เชิญค่ะสวย
เทียนดอกไม้ก่อน
นี่ประมาณนี้เลย
รดน้ำมนต์รอบที่สองนะคะ คือถ้าเรามากับแม่เราก็จะเป็น วี ไอ พี ทุกที่ โอ้ ขึ้นไปอันนี้คือจุดชมวิวข้างบน แม่แอบขึ้นลิฟต์ทำไม เฮ้ยลื่น นั่น บาป เฮ้ยแม่ เฮ้ยลิฟต์หนีบเลยเห็นไหมของพระ
ไม่ใช่
อ๋อ นี่อันนี้เป็นจุดแบบว่าถ่ายรูปชมวิว
จุดที่ชมวิวถ่ายรูป เข้ามา เดี๋ยวเราเอาห้องเบอร์หนึ่ง
นี่ค่ะ ก็จะมีห้องหลายๆห้อง
ห้องเบอร์หนึ่ง
นี่ ก็ก็จะมีแบบที่เพื่อ
ถ่ายรูปได้นะคะเดี๋ยวจะเดินกระถางแตกนะ ไปให้หมดเลย
เฮ้ยตกใจ นี่กระถางนะคะ กระถางคือแบบว่าอยู่มานานมากตั้งแต่เราตอนเด็กๆ
ได้นะคะ
อันนี้คือหลวงปู่สมชาย
ใช่ หลวงปู่สมชายเนี่ยที่ว่าเป็นคนก่อสร้างวัดนี้
อ่าถ้าอยากได้อะไรก็ขอได้เลย
ทุกคนนะมาอยู่ที่นี่นะเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมชายรวยทุกคน
ใช่
รวยทุกคน
อ่า ไม่ต้องไปถ่ายใกล้ขนาดแบบนี้ก็ได้มั้งเราต้องแบบว่านั่งอะไร
แค่แค่จะได้รู้
จะได้รู้
จะได้รู้เลยว่าคนนี้ตั้งใจ
อ่าตั้งตั้งใจ
นี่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  เอา
แม่
จริงๆหัวนี่
ใช่เหรอ
จดนี้จะได้ดี
มันไม่น่าใช่อันนี้มันจิ้มตาหนูเนี่ย
เอาแค่นี้เออ เออ
โอ้หนูไม่ได้บุญแล้วเนี่ยที่มาจากกรุงเทพเพื่อมาถ่ายรูปให้แม่
โอเค
โอเค
ดู
เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ท่องเที่ยวกันดีกว่านะคะไป ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วเราก็กำลังจะเดินทางไป ผาสุขนิรันดร์เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในจังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะทุกคน วันนี้ทุกคนก็จะหิวข้าวแล้วเพราะว่าเป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ คือร้านอาหารอะคือมีเยอะมากนะคะทุกคน เข้าผิดร้าน คือเราจะกินร้านแม่สมจิตแต่คือพี่คุณกับจอนนี่เข้าร้านอื่น
你看他的人像穿了以后，就是能看出能看清。
เข้ามาแล้วนะคะ ร้านสมจิต นี้เรานั่งอยู่ตรงโซนด้านนอกเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะตอนนี้ก็คือแบบว่าแค่โล่งไม่มีคนแล้ว นี่ค่ะทะเลยามบ่ายสองนะคะ ตอนนี้คือทุกคน ไปรอที่รถกันหมดแล้ว เมื่อกี้แบตเตอรี่หมดนะคะ แล้วเราก็เลยไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่คาเฟ่ คือมีอุปสรรคตลอดนะคะ พอไม่ได้มากับทีมงานก็คือคลิปก็ออกมาแบบ โมสุเหลมาก แมว เสียงทะเลจ้า แล้วเราก็จะเขียนเขียนชื่อที่นี่ เขียนยังไงล่ะ อืม N G นี่แล้วก็จะให้น้ำทะเลมันพัด ไป แต่มันอยู่ไกลเกินไป มันก็เลยไม่พัด ลุ้นให้น้ำทะเลพัดมา ไม่ สรุป อาหารร้านนี้นะคะ ให้สี่สี่สี่คะแนน <laughs> ไม่รู้อ่ะ คือแบบว่าไม่ชอบความช้า เพราะว่าวันนี้วันธรรมดานะคะ แบบว่าคนก็ไม่เยอะ แต่ว่าแบบ ช้า ไม่ค่อยชอบอะไรที่ช้าๆเราเลยจะไป รีวิวร้านที่เราตั้งใจที่จะมา กว่าจะมาได้นะคะ คือที่เราตั้งใจจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือมาถ่ายที่นี่เลย แต่คือไปถ่ายที่อื่นอ่ะมาซะเยอะ เนื่องจากเราไม่ได้เอาทีมงานมา นี่เราจะมาที่นี่ Sky view Cafe นี่ กว่าจะมาถึงได้ก็น้ำตาแทบจะตก น้ำตาตกทุกคลิปนะคะตอนนี้ ไป จอดรถที่วัดแล้วก็เดินเข้ามานิดหน่อย นิดหน่อย อันนี้คือสายทำบุญน่าจะชอบนะที่นี่ นี่ทางขึ้นร้าน Sky view Cafe
Two thousand years later.
คือเหนื่อยมาก คิดว่า กว่าจะได้ภาพสวยๆวิดีโอสวยๆเหมือนคนอื่นเขาคือไม่คิดว่าแบบมันจะยากลำบากขนาดนี้ คือเขาไม่ได้ถ่ายให้เห็นตอนที่แบบว่าเดินไปไกลขนาดเนี้ย ถ้าเห็นว่าตอน ในคลิปของคนอื่นเขาแบบว่าเดินไกลขนาดนี้คือเราไม่มา เราไม่ใช่สายเดิน มาเพื่อวิวหลักล้านที่เขาว่ากัน ตอนนี้เห็นแต่หลังเรา อืม ปึ๊บ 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 ไปค่ะ เงยหน้ามาก็เจอวิว Sky view Cafe นี่ค่ะ โอ้โห วิวหลักล้านจริงๆ แต่เรา ไม่ไหวแล้ว มาถึงแล้วนะคะ สกายคาเฟ่ที่เขาร่ำลือ วิวสวยจริงๆนะคะ วิวหลักล้านจริงๆ อยู่ข้างบนนู่นเลยนะ เดี๋ยวมาขนาดนี้เราต้องหาอะไรกินกันนิดนึง ต้องแบบว่ามีความอดทนขนาดไหนเพื่อที่จะจะเดินขึ้นมาเอาภาพสวยๆ อืมอร่อยคือยังไม่อยากกินเลยเพราะว่ามันหิว
นี่ถ่ายถ่ายชั้นบนน่ะชั้นบนน่ะมันจะสวยกว่านี้
ใช่ นี่เลยค่ะ มุมนี้นะคะ ที่เขาไปถ่ายรูปกัน นี่ไอตะแกรงแบบนี้นะคะวิเห็นแบบตามคาเฟ่ตามร้านเยอะมาก ซึ่ง ไม่เคยลงไปนั่งมาก่อน อันนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิต มองเห็นทะเลไหมครับทุกคน เฮ้ย แต่ลองไปกินขนมก่อน อู้แป๊บเดียวมดมาแย่งกินเฮ้ย มดมาแล้วจ้ะ กินก่อน มดมากินไปแล้ว อ่า อืม อืม อร่อยนะ มันต้องราดสตรอเบอรี่ด้วย อืม คือจะบอกว่าที่นี่มันแบบ วิวสวยแล้วก็ อาหารอร่อยจริงๆนะ คือปกติบางที่อะน้ำก็จะแบบจะจืดอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่นี่คือแบบ อร่อย คือไม่ได้แค่ขายวิวอย่างเดียวอะคืออร่อยจริงๆคุ้มค่าการเดินขึ้นมา ตอนแรกคือบ่นยับ แต่ตอนนี้คือแบบไม่อยากเดินลงไป แต่คือเราต้องกลับกรุงเทพแล้ว เราจะเดินทางจากตรงเนี้ยไปกรุงเทพอะสี่ชั่วโมงหน้ามืดมาก อ๋อมีที่ตรงนี้ด้วย นี่วิวสวยๆนี่วิวหลักล้านมันอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย วิวมันอยู่ตรงนี้ อ๋อโอ้คือแบบว่า หน้าแบบว่าจิบเบียร์เย็นๆมากทุกคนคือดี มาแล้วครับ นี่มีจุดถ่ายรูปอยู่ข้างบนสกายวิว แต่เป็นวินกลัวความสูง อ่า โอ้หน้ายังมืดอยู่ ไม่ไม่เป็นไรไอไม่เห็น หามุมก่อน แล้ววันนี้นะคะวิวินก็ขับรถนะคะจากกรุงเทพนะคะเพื่อที่จะมากินข้าวที่จันทบุรีเพื่อมากินขนมเค้กจริงๆแล้วแต่ว่าเราก็ไป ได้ทั้งแบบไหว้พระนะคะรดน้ำมนต์แล้วก็ กินข้าวที่ทะเลแล้วก็ได้มาคาเฟ่สวยๆด้วยนะคะภายในหนึ่งวัน เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปิ๊งๆด้วยนะคะวันนี้อาจจะแบบโมสุเหล่งนิดนึง และตอนนี้ก็ ไม่แข็งมากโอเค ไปครั้งหน้าจะตั้งใจถ่ายให้มากกว่านี้นะคะวันนี้ไปแล้วเป็นกำลังใจให้ปิ๊งๆด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ว้าว หนักมาก